เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเด็กรัฐนะครับวันนี้คืบหน้าคดียิงนายกอบต.ที่บางสมบูรณ์ นครนายก ท่านนายกเปิดใจกับทีมข่าวช่องวันนะครับมี3เรื่องที่น่าตกตะลึงหนึ่งก็คือว่าเขารู้ตัวว่าคนยิงเป็นใครตั้งแต่ต้นคนบงการเป็นใครแล้วเชื่อมโยงไปถึงใครถึงไหนด้วย ขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าตัวคนร้าย2คนที่เหลือ2คนที่เหลือนะครับและน่าจะมีมากกว่า3คนซะด้วยซ้ำ มั่นใจว่าภายใน1สัปดาห์ปิดคดีนี้ได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ชัยภูมิครับปรากฏว่ามันมีแชทหลุดปริศนาแบบนี้แล้วก็มีข้อความที่ว่ากันว่าเป็นคุณครูระดับรองผู้อำนวยการแชทไปหาเด็กๆในเชิงชู้สาว ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยเป็นระดับรองผอ.จริงหรือไม่เดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะครับ ไปเริ่มกันที่ความคืบหน้าคดีอุกอาจนะครับที่ไปดักยิงรถของอบต.บางสมบูรณ์นะครับและทำให้มีคนเสียชีวิต2คนด้วยกันตัวท่านนายกรอดชีวิตมาได้เมื่อวานนี้ความคืบหน้าสำคัญหลังจากตำรวจไปเปิดปฏิบัติการรวบตัวคนนี้คือนายธวัชชัย1คนหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ คนหนึ่งเนี่ยถูกรวบตัวไปแล้วทีนี้ที่เหลือเนี่ยอีก2คนที่ยังหลบหนีทั้งที่โดนหมายจับแล้วนะครับ คือนายรัฐพลตันสุวรรณรัตน์หรือบิ๊กหรือฉายาคือกุมารขาว นี่ตัวละครสำคัญมากนะครับ อีกคนคือนายภูริวัฒน์ลิ่มรึงหรือว่านายออส ฉายาคือกุมารดำ2ตัวละครสำคัญ ปรากฏว่าวันนี้แม่ยายของนายบิ๊ก คือแม่ยายของหนึ่งในผู้ต้องหานะ ยืนยันนะครับว่าหลังเกิดเหตุยังไม่ได้รับการติดต่อจากลูกเขยเลยช่วง 3-4 วันนี้ แล้วก็ย้ำต่อว่าที่ผ่านมาตัวลูกเขยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร ตัวคุณแม่คือแม่ยายนะครับ ยังเชื่อว่านายบิ๊กไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง จึงอยากให้ลูกเขยนั้นตัดสินใจมอบตัวสู้คดี ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากๆครับจุดนี้มันเป็นพิรุธอย่างหนึ่งจำแพได้ไหมครับเรื่องแพ ที่มีการไปตรวจสอบ แพที่มีอดีตนายกอบต.บางสมบูรณ์นำมาฝากไว้ที่บ้านของแม่ยายในบิ๊ก แม่ยายบอกว่ามันเป็นเพียงการนำมาฝากไว้เพื่อซ่อมแซม หลังแพลอยมาติดสะพานและปรากฏว่าหลังคามันหัก จริงหรือเปล่าฟังแม่ยายดูครับ
เราเชื่อไหมว่าเขาเป็นคนทำอะค่ะ
ไม่เชื่อ
ถามตรงๆตกใจไหมพอข่าวเกิดออกมาแบบนี้
มันมีข่าวแล้วก็ตกใจ
อืม
มันไม่น่าเป็นไปได้
ตอนนี้เครียดกังวลไหมแม่
นะมันก็ต้องเครียดเป็นของธรรมดา
อืม
ลูกเรา
ตอนนี้เขาหายไปไหนอยากจะบอกอะไรผ่านหนูไหมว่าแบบ
ก็ไม่รู้อีกอะเพราะไม่เคยเจอเลย
ถ้าสมมติเขาดูทีวีอยู่แม่อยากจะบอกเขาอะไรบ้าง
เราไม่ทำ เราก็กลับมาสู้
อืม
ใช่ป่ะ เราหนีไปเดี๋ยวเขาก็ใส่ร้ายเราอยู่เงี้ยเราต้องกลับมาสู้
อืม อยากให้กลับมา
ใช่
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้ทำ
อืม
เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด
นี่ครับไอ้แพจุดนั้นเนี่ยว่ากันว่าเป็นเปิดเป็นหมูกระทะ เปิดเป็นร้านหมูกระทะย่อมๆแล้วสำหรับ สั่งออนไลน์ได้ว่างั้นเถอะวันนี้ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของอดีตนายกอบต. บ้านปิดเงียบนะครับ และภรรยาของอดีตนายกอบต.ท่านนี้ก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์กับเรายืนยันว่าไม่ได้กังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่านายออสหนึ่งในผู้ต้องหานะ เป็นน้องชายของสามีของเธอเนี่ยคือตัวอดีตนายกเนี่ยจะตกเป็นผู้ต้องหาด้วยเธอก็มั่นใจคือพูดง่ายๆว่านายออสเนี่ยเป็นน้องชายของสามีเธอก็คือเสื้อตัวนายกอบต.ครับอดีตนายกอบต.มั่นใจว่าตัวอดีตนายกอบต.ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ตอนนี้ยังติดต่อสามีไม่ได้เลยครับ ล่าสุดปรากฏว่าวันนี้นะครับท่านนายกอบต.บางสมบูรณ์คนที่บาดเจ็บถูกยิงเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้ว ยังมีเศษหัวกระสุนฝัง2จุดแขนขวาท้ายทอย ยอมรับว่าแปลกใจมากๆถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ ตัวนายธวัชชัยหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย ท่านนายกบอกว่ารู้จักกันมากๆรู้จักกันสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเลยครับเลยตกใจ เฮ้ยนายธวัชชัยมาเกี่ยวข้องได้ยังไง ขณะเดียวกันเนี่ยตัวนายกยังบอกต่อนะครับว่า
แสดงว่าตอนนี้ท่านนายกเหมือนจะมีในใจว่าใครเป็นคนบงการเหมือนจะรู้
มีข้อมูลยืนยันส่วนตัวนะ ว่าในออสในบิ๊ก ยอมตายถวายชีวิตให้กับผู้บงการ แล้วยังเรียกผู้บงการในเหตุการณ์นี้ว่าพ่อด้วย
ในทางคดีผมไม่
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราถามต่อว่าท่านนายกเอาจริงๆเนี่ยไอ้วันเกิดเหตุภาพซ้ายมือเห็นไหมครับนับตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยท่านนายกรู้ตัวคนที่อยู่เป็นผู้บงการกับตัวคนยิงตั้งแต่แรกแล้วหรือไม่
แสดงว่าตอนนี้ท่านนายกเหมือนจะมีในใจว่าใครเป็นคนบงการเหมือนจะรู้ถูกไหมคะ
และเป็นเพราะเรื่องอะไร ฟังท่านนายกครับ
สิ่งที่ผมกังวลนั่นก็คือ หลักฐานที่จะสาวไปถึงตัวผู้บงการนะฮะอันนี้ก็กังวลเพราะว่าเท่าที่รู้ ผู้ต้องหาสองคนเนี่ย ยอมตายถวายชีวิตให้กับผู้บงการนะครับอันนี้ผมรู้ที่เขาเรียกกุมารขาวกุมารดำก็เพราะว่ามันเป็นชื่อเรียกที่เขาเรียกกัน
แสดงว่าตอนนี้ท่านนายกเหมือนจะมีในใจว่าใครเป็นคนบงการเหมือนจะรู้ถูกไหมคะ
ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
ผมก็ให้ตำรวจทำหน้าที่นะในทางคดีผมไม่ได้ก้าวล่วงแต่ผมเชื่อมั่นฝีมือตำรวจไทยครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตถามตรงๆได้ไหมคะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เข้าไปตรวจสอบหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรือเปล่าคะ
การเมืองเป็นมูลเหตุ สำคัญนะครับส่วนการตรวจสอบ เรื่องแพรเนี่ยมันเป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้น ซึ่ง
นี่ครับคือมันพัวพันกันท่านนายกบอกแบบนี้ทีนี้อีกข้อมูลชุดหนึ่งลูกชายของรองนายกอบต.บางสมบูรณ์คือคุณชัยสิทธิ์บอกว่า ตัวเขาเองก็สนิทสนมกับนายบิ๊กและนายวัดนายธวัชชัยนะสนิทกันมากเลยนะครับพอรู้ข่าวไม่เชื่อตอนแรกไม่เชื่อ ช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะตอนแรกนายธวัชชัยเนี่ยนะ มาร่วมงานศพทุกคืนจริงครับร่วมงานศพคุณพ่อทุกคืนจริงๆหลังจากนั้นกลายเป็นว่าถูกศาลอนุมัติหมายจับครับ
งงช็อกทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากทราบข่าวแล้วก็ เข้าห้องเลยเพราะทำใจไม่ได้ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะเป็นคนใกล้ตัว ถ้าถามว่าเป็นห่วงอะไรของรูปคดีก็เป็นห่วงอยากให้มันจบไวๆแล้วก็ ให้สืบสาวไปให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่ามันจะได้เกิดความปลอดภัย กับครอบครัวผมด้วย แย่ แย่มากครับเพราะว่าการเสียพ่อไปก็เหมือนเสียเสาหลักไปแล้วล่ะ
หลังจากนี้จะใช้ชีวิตกันยังไงต่อไปอะ
ก็คงต้องทำหน้าที่ แทนพ่อ แล้วก็สานต่อปณิธานพ่อ ไปให้ดีที่สุดแล้วก็ทำความดีต่อจากพ่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยครับเจ้าตัวยังช็อกอยู่เลยนะปรากฏว่าคืบหน้าล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พลตำรวจโททิติแสงสว่างยืนยันนะครับว่าตอนนี้มีหลักฐานมากพอสมควรแล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวถามว่า น่าจะได้ตัวคนร้ายที่เหลือเร็วๆนี้ไหมและมีมากกว่า3คนหรือเปล่าฟังบางช่วงดูครับ
มีครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมันจะคลี่คลายไปนะครับในวันมันจะมีความคืบหน้านะครับในระยะเวลาต่อไป ไม่ใช้เวลาไปแบบเป็นสัปดาห์แต่ความคืบหน้าเนี่ยมันจะมีทุกระยะ ทุกชั่วโมงของการทำงานตอนนี้ก็มี นะครับแต่ที่เห็นเราอยู่ตรงนี้นะฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนไม่ได้หยุดนะครับ เราไปติดตามแต่ว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่เท่านั้นเอง ตอนนี้ชุดสืบสวนเราอยู่นอกพื้นที่ชุดสอบสวนเราอยู่นอกพื้นที่ เราก็ไปตามเก็บพยานหลักฐานมาที่เกี่ยวข้องนะครับ
คดีใหญ่แล้วเดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปนะครับขยับไปที่ชัยภูมิครับปรากฏว่า มีเรื่องที่ก็น่าตกใจกับแวดวงการศึกษานะครับมันปรากฏเป็นแชท ในข้อความในกล่องข้อความของ Facebook แบบนี้ครับ ด้านบนเห็นไหมครับนี่อยากเห็น ตัวเป็นๆหนูจังรูปก็ไม่ค่อยจะมีส่งรูปมาให้หน่อยจิภาษาวัยรุ่นด้วยนะครับ ฟากซ้ายเนี่ยเป็นว่าเป็นของคุณครูนะคุณครูท่านหนึ่ง แล้วปรากฏว่านี่นะครับว่าไปซะแล้วดูแลตัวเองดีๆฝันดี คร่าแบบนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าข้อความแบบนี้เนี่ยมีอีกนะ นี่ครับงั้นจบม.6 แล้วมั่นเลยดีไหมคะ โอ้โหนี่ คือถ้าเราไม่ได้บอกว่าเป็นคุณครูก็จะเป็นวัยรุ่นที่คุยกันแบบนี้นะครับปรากฏว่ามันมีแชทแบบนี้ ผ่านไปทาง Facebook ของนักเรียนสาวชั้นม.6 นี่ ครูเห็นเกรดดูไม่ค่อยดีเลยอันนี้เป็นไลน์เนาะครูแก้ให้ได้นะแต่ครูอยากให้ดูมาหาที่บ้านและครูจะแก้เกรดให้แก้เกรดให้แก้ที่โรงเรียนก็ได้นะครับ นี่ครับมีข้อความแบบนี้อยากได้มือถือรุ่นไหนครูซื้อให้ ด้านล่าง ครูโสดจริงๆนะคะหนูมันเป็นข้อความเชิงคุกคามด้วยแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เชิงชู้สาว ปรากฏข้อความทั้งหมดไปมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามอย่างหนักจริงๆครับ เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับน้องนักเรียน ทีมข่าวเราตรวจสอบดูนะครับว่า ล่าสุดนี้คุณครูท่านนี้เป็นคุณครูจริง แล้วก็น่าจะเป็นตำแหน่งถึงระดับรองผอ.โรงเรียนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าล่าสุด ทางท่านผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิผอ.ชัยวัฒน์ตั้งพงศ์นะครับบอกว่าทราบเรื่องแล้วครับกับแชทที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็แจ้งให้ทางผอ.โรงเรียน ตรวจสอบสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้รายงานข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทราบเป็นการด่วนในทันที ขณะเดียวกัน ตัวของทางท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนที่ตกเป็นข่าวนี้นะครับ ย้ำว่าตอนนี้เริ่มต้นในการสอบสวนไปแล้วน่าจะเสร็จภายในไม่เกิน7วันครับ
นั้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทางโรงเรียนได้ แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง เพื่อหาข้อมูลความเป็นจริงให้เร็วที่สุดนะครับผมได้มอบหมายคณะกรรมการไปว่าจะต้องดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายให้เร็วที่สุดครับ
ในกรอบเวลานี้ไหมครับ
ขอเวลาผมให้ทำโดยเร็วภายใน7วันทำการครับ
แล้วในส่วนของ ทางท่านรองที่เกี่ยวข้องท่านแจ้งเบื้องต้นมาว่าอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ผมได้นัดหมายนะครับเพื่อที่จะได้ พบปะพูดคุยในบางส่วน
นี่ตัวท่านผอ.นะทีนี้ปรากฏว่าทีมข่าวเรามีโอกาสสอบถามไปยังน้องท่านหนึ่งจริงๆมีหลายคนนะครับ น้องคนหนึ่งที่เล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปว่าเธอนี่แหละตกเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับข้อความจากคุณครูระดับรองผอ.แล้วก็เป็นแนวลักษณะแบบนี้แหละครับเธอเล่าเหตุการณ์เอาไว้บางช่วงบางตอนครับ
มี น้องนักเรียนเนี่ยที่โดนครูท่านเนี้ย ทำแบบเนี้ยหลายคนไหม
เยอะมากเลยค่ะ
แล้วมีใครที่เคยไปกับคนนี้ไหม
อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อแต่ของเราโดนคุกคามแบบนี้บ่อย
อันนี้เพิ่งเคยโดนค่ะแต่เคยเห็นแกอะทักเพื่อนหนูมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วทักมาถามตอนดึกๆนะคะว่าอาบน้ำกินข้าวยังอะไรแบบนี้ค่ะหนูอยากให้ออกจากข้าราชการเลยค่ะเพราะว่าแกก็ย้ายมาจากโรงเรียนอื่นที่ย้ายมาก็น่าจะทำแบบนี้มาด้วยเลยโดนสั่งย้ายค่ะ
เนี่ยครับติดตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ต่อไปด้วยไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งนะครับตัวสามีเนี่ยถูกภรรยาบอกเลิกและหลังจากนั้นจับลูกของตัวเองเป็นตัวประกันอยู่ในรถนะครับ และปรากฏว่าพอเริ่มเครียดมากขึ้นเรื่อยๆจะขับรถลงน้ำในจังหวะนี้ครับ
ยิงได้ยิงได้ ลงน้ำแน่ลงน้ำแน่
เมียดีละ ลงก้า ลงน้ำ
เนี่ยครับรถคันนั้นนะครับเกือบลงไป ในบ่อน้ำนะ เป็นจังหวะที่ในต้นนะครับพยายามจะขับรถบรรทุกคันนี้แหละครับ ลงไปอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ห้างฉัตรลำปาง ลูก2คนคนหนึ่ง8ขวบคนหนึ่ง5ขวบอยู่ในรถด้วย ตามรายงานบอกว่าในต้นเครียดถูกภรรยาบอกเลิกและขอแยกทางติดต่อไม่ได้ครับ ก็เลยเอาลูก2คนขึ้นมาอยู่ในรถแล้วก็ห้ามออกไปไหนปิดล็อกไว้แบบนี้ ตำรวจกู้ภัยฝ่ายปกครองพ่อของนายต้น พยายามจะเข้าไปเจรจานี่คือคุณพ่อ พยายามจะไปพูดคุยเจรจาอยู่นานเลยนะครับ ปรากฏว่าไม่เป็นผลครับ แล้วทีมข่าวก็พยายามจะให้คุณแม่ของนายต้นโทรศัพท์ไปเกลี้ยกล่อมให้อีกทางหนึ่งสุดท้ายจบอย่างไรครับ
ต้นอยู่ไหนลูกอยู่ไหน เข้าบ้านปะเอาน้องเข้าบ้านนะลูก โอ้เดี๋ยวมันก็มาก็ลูกใจเย็นนะ แม่กำบ่ฮู้ว่าลูกอยู่ไหนเดี๋ยวก็รอกำนะลูกเอ้ยจะฮือแม่เนี่ยจะได้นะ ก็เอาพินว่าจะนั่นขึ้นรถไฟมาแล้วเนาะลูกเนาะลูกก็ใจเย็นๆนะลูก ไปตั้งแต่นะลูกบ่เป็นห่วงแม่กะ ไปยังอย่างนะลูก บ่ต้องไปเตี้ย กัดตัวก็ใจเย็นๆนะต้นแม่ขอเตอะแม่ไหวก็ไหวนะลูก
นี่ครับเป็นจังหวะที่คุณแม่โทรศัพท์มาพูดคุยนะทีนี้มีช่วงหนึ่งช่วงบ่าย ในต้นเนี่ยยอมที่จะขับรถกลับบ้านแต่ว่ายังเครียด พอเครียดแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นดูพร้อมกันครับ
ไม่แล้วทำไมมันคลั่งอะไร
ข้างกับเมียมันน่ะ คนยิ่งเยอะมันยิ่งอาละวาดผมบอกโอ้โห
มันลูกกี่คนลูกคนเดียวเหรอ
ลูกสองคนครับอยู่นั่นสองคน
โอเค
คือเป็นเสียงเบิ้ลรถนะคนที่อยู่ละแวกนั้นตำรวจก็ตกใจเหมือนกันว่าจะพุ่งหรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่ได้พุ่งลงจากรถพาเด็ก2คนเข้าบ้านล็อกประตูห้องนอน แล้วก็ร้องตะโกนบอกคุณพ่อบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมรักลูก คุณพ่อคุณแม่ในต้นก็น้ำตาคลอเบ้านะครับบอกว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเป็นแบบนี้เลยทีนี้ล่าสุดปรากฏว่าทั้งสองคนหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ในต้นฝากไปถึงภรรยาด้วยถ้าเกิดติดต่อได้ก็ช่วยติดต่อนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในความเครียดมากพอสมควรแหละครับ ช่วงนี้เรื่องราวข้อวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นในแวดวงตำรวจค่อนข้างหนาหูจริงๆนะครับและก็เกิดขึ้นกับตำรวจระดับสารวัตรปราบปรามด้วย มันเกิดขึ้นที่ร้านค้าแห่งหนึ่งเป็นร้านนั่งกินอาหารนี่แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันต้นสายปลายเหตุแต่ให้ดูจังหวะที่เกิดเหตุการณ์นี้ก่อนครับ
นี่เพื่อนผู้ช่วยผู้การ
คือถ้าพูดดีๆก็จะแนะน ตัวนะแต่เฮ้ยมันไม่ใช่
โอเคค่อยคุยกันเดี๋ยวโทรหา
ค่อยๆไล่เรียงเป็นเหตุการณ์ขณะที่ชายคนหนึ่งตรงด้านตรงข้ามนู่นแหละครับ อ้างว่าเป็นตำรวจระดับสารวัตรปราบปรามเหมือนกับไม่พอใจแล้วพยายามจะถามรายละเอียดจากชายคนหนึ่งซึ่งนั่งตรงข้ามคนที่เป็นเจ้าของภาพนี้ เป็นตำรวจด้วยแล้วก็เป็นสามีเจ้าของร้านอาหารนี้ด้วย คำพูดที่ใช้ค่อนข้างหยาบคายครับไม่พอใจ เพราะว่าชักชวนให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยมานั่งคุยให้หน่อยแล้วก็มาชงเหล้าให้หน่อยแต่ว่าถูกเธอปฏิเสธไป เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โขงเจียมอุบลนะครับ หลังเกิดเหตุปรากฏว่าผู้เสียหาย ไปที่สภ.โขงเจียม ให้ข้อมูลกับท่านผู้กำกับสภ.โขงเจียมทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทีนี้สิ่งที่เธอต้องการเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดต้องการให้ดำเนินคดีแต่ต้องการอะไรฟังบางช่วงครับ
มานั่งด้วยได้ไหม หนูก็เลยตอบกลับไปว่านั่งด้วยไม่ได้ค่ะพอดีที่ร้านเป็นสวนอาหาร แล้วทีนี้เขาก็เกิดความไม่พอใจในตรงนี้แจ้งความที่สภ.และทีนี้ก็ได้มีการสอบปากคำกับร้อยเวรแล้วเรียบร้อยค่ะก็มีได้พูดกับ คู่กรณีนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นหนูก็ได้เข้าไปพบท่านผู้กำกับเพื่อไปชี้แจงรายละเอียดต่างๆท่านก็เลย พา คู่กรณีของหนูเข้ามาพบแล้วก็เข้ามาขอโทษพร้อมกับ ถือกระเช้ามาให้หนูก็เลยแจ้งไปว่าหนูรับคำขอโทษหนูไม่ได้ติดใจเอาความอะไร หนูแค่อยากให้เขาได้รับบทลงโทษค่ะแต่หนูก็ไม่ได้รับกระเช้า ค่ะหนูรับแค่คำขอโทษ
นี่ครับรับคำขอโทษไปปรากฏว่าล่าสุด รักษาราชการแทนผู้กำกับสภ.โขงเจียมพันตำรวจเอกสุรสิทธิ์สุทธิพันธ์ ย้ำถึงความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรวจสอบแล้วหรือยังลองฟังท่านผู้กำกับดูครับ
คดีก็อยู่ที่ผู้เสียหายว่าเขาจะมาประสงค์ดำเนินคดีไหมนะครับ ส่วนที่สองก็เรื่องของกระบวนการดำเนินทางทางวินัยนะครับ ผมก็ต้องเสนอไปตามระดับชั้น โดยในชั้นต้นก็คงต้องเอาไป ประจำที่สปก.ก่อนนะครับ ก็เสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณา ส่วนที่สามการดำเนินคดีทางวินัยก็ต้องว่ากันไปนะครับว่าการกระทำผิดก็ไปถึงขั้นไหน
ล่าสุดโดนสั่งย้ายไปที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรอุบลชั่วคราวระหว่างตั้งกรรมการสอบนะครับขยับไปที่ระยองครับปรากฏว่าแวดวงสงฆ์ก็ไม่แพ้กันช่วงนี้สี่สาเหตุการณ์เกิดขึ้นติดกันด้วยแต่รอบนี้เนี่ยเป็นคนแอบอ้างครับเป็นคนแอบอ้างบอกว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ ไม่ใช้คำว่ารูปครับเพราะใช้คำว่าคนฮะเขาเป็นพระปลอม เป็นพระปลอม ช่วงค่ำนะครับท่านพระครูใบดีกานพดลนาถกโร พระวิญญาธิการคือพระวิญญาธิการคือตำรวจพระแหละครับเป็นผู้ตรวจสอบ มาพร้อมตำรวจสภ.แกลงไปจับกุมพระปลอม7คน กำลังแบกย่ามแบกกลด ก้มหน้าเดินถือข้าวถือของพรุงพรังเลยครับอยู่ที่อำเภอแกลง และชาวบ้านเขาร้องเรียนไปบอกว่า พระกลุ่มนี้ดูแปลกๆแปลกยังไงรู้ไหมครับระหว่างที่กำลังเดินออกบิณฑบาต อาหารท่านไม่เอาฮะ อาหารท่านไม่เอา เอาแต่ปัจจัยเอาแต่เงิน อิ่มมาแล้ว ช่วงเข้าจับกุมเนี่ยทั้งหมดเห็นเจ้าหน้าที่ครับตั้งท่าจะวิ่งหนีแต่ไม่รอด ก็เลยถูกรวบตัวไปตรวจสอบที่วัดกระแสคูหาสวรรค์ พอไปค้นในย่าม นอกเหนือจากปัจจัยที่เจอที่รับมาจากชาวบ้าน ไปเจอมีด2เล่ม ไม้คมแฝก1เล่มเงินสดกลดจีวรพระสงฆ์ แล้วใบสุทธิ หนังสือสุทธิที่แสดงตนเป็นพระ ของปลอมทั้งนั้นเลยครับ ทั้งหมดยอมรับสารภาพไม่ได้เข้าพิธีบวช แต่มารวมตัวกันที่นครสวรรค์หลังจากนั้นไปหาซื้อใบสุทธิปลอมมาในราคา 5,000 บาท แล้วก็ไปซื้อจีวรมานุ่งห่มปลอมตัวเป็นพระ เดินทางไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นครับ
เราเป็นพระปลอมใช่ไหมครับ แล้วใบสุทธิที่ซื้อมาจากไหนไหมครับ
ก็มีคนมาทำให้ครับ
มีคนทำให้
เขาทำให้แล้วเขาก็ไป ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ที่ไหนใช่ไหมเขายอมรับว่า
ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปนะครับท่านพระครูใบดีกานพดลบอกว่าทั้ง7คนนี้เราไม่ใช้คำว่ารูปนะครับเราจะใช้คำว่าคนครับเพราะเป็นคนแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ แล้วล่าสุดปรากฏว่าตำรวจนั้นนำตัวทั้งหมดไปดำเนินคดีในข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ปลอมแปลงเอกสารและ พกพาอาวุธด้วยเช่นกัน พักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาไปส่องสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ขึ้นไปแตะ 20,000 กว่าจนได้ เตียงนั้นเริ่มเต็มแต่กระบวนการในการจะไปสู่การรักษาเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ
เครื่องปรับอากาศ LG Dual Cool
เอาให้ชัด